สวัสดีเด็กๆครับ วันนี้ครูเทนก็มาในรูปแบบใหม่ของการสั่งงาน เราไม่สั่งงานทางใบงานและเราเปลี่ยนการสั่งงานใหม่ <coughs> จากที่คุณครูเห็นนักเรียนเนี่ยมาส่งใบงานกันส่วนใหญ่ทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ย ครูเทนเล็งเห็นแล้วว่านักเรียนเนี่ยรู้สึกว่าจะสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็เลยปรึกษาคุณครูปริญญา คุณครูสุภละนะ ก็คือครูอยากได้งานชิ้นหนึ่งเป็นคลิปวิดีโอเพื่อสุขภาพ แต่ไม่ต้องตกใจนะฮะไม่ได้ให้กระโดดโลดเต้น หรือว่าทำท่าอะไรที่มันยากนะครับครูเทนขอแค่ท่าเดียวคือท่า plank นะครับ plank ก็คือการที่เรานอนราบไปกับพื้นนะครับ นอนราบไปกับพื้นก็คือตั้งแขนสองข้างขึ้นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็วางลงกับพื้นทั้งสองข้างนะครับ แล้วเหยียดขาตรง เหยียดขาตรงไปเฉยๆแค่นั้นเอง นะครับ แล้วจับเวลานะครับ แค่นี้เองเขาเรียก plank นะครับอ้าวทำไม่ได้อะไรใช่ไหม มันเป็นการลดหน้าท้องส่วนนี้นะครับ ให้มีความกระชับมากขึ้นนะไม่ไม่อ้วนไม่อะไรมากนักนะครับ เด็กๆก็ควรจะทำเพราะมันทำท่าที่ง่ายๆ ไม่ต้องออกกำลังกายอะไรเยอะนะครับ งั้นวันนี้ครูจะสั่งงานหนึ่งชิ้นก็คือ ให้ทำท่า plank ส่งครูเทน ให้ใช้เวลา สามสิบ วินาทีในการทำท่า นะครับ เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูนะครับ โอเค ไปดูกัน อันดับแรกนะครับก็คือให้อยู่ในท่านี้คล้ายๆท่าเตรียมนะครับท่าเตรียมแล้วก็ อาจจะหาได้รองพื้นก็ได้รองพื้นตรงนี้นะครับ นักเรียนหญิงก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนิดนึงนะครับนักเรียนชายก็เอาเสื้อใส่ในกางเกง เพราะว่าการเสื้อเปิดเวลาเราลงไปห้อยตัวลงไปนะครับ เอาเสื้อใส่ในกางเกงให้เรียบร้อย แล้วก็อันดับแรกก็อ่ะ เตรียมตัวนอนลงไปนะครับ ยืดขาให้สุดนะครับ แขนตั้งตรงแบบนี้นะครับ ก็เริ่มจับเวลาจับเวลา
Go.
นะครับทำอย่างเงี้ยค้างไว้นะครับสามสิบวินาที นะขายืดตรงนะครับขายืดตรง งอไปข้างหน้าก็ได้นะครับ นะตัวงออย่างนี้ไม่ได้นะตัวงออย่างนี้ผิดนะ ต้องตัวตรงอย่างนี้นะครับตัวตรงอย่างนี้ แขนอยู่ระดับเดียวกับหัวไหล่นะครับช่วงข้อศอกอยู่ในหัวไหล่เกร็งไว้เกร็งช่วงหน้าท้องไว้นะครับอย่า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 ท้องตรงอย่างนี้ไม่ได้นะอ่าถ้าอยู่ระดับนี้นะครับ
Congratulations! Your workout is complete.
อ่า ครบสามสิบวิก็คือผ่านเรียบร้อยสามสิบวินาทีไม่ยากนะครับทดลองดูส่งมาเป็นคลิปไปด้วย นะสามสิบวินาทีเอารอบเดียวพอ ครับนี่คืองานวิชาพละห้าคะแนนนะครับขอบคุณมากครับ